หนูว่าคงไม่มีใครรู้สึกดีหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าโดนแบบคนมาว่าเยอะๆเยอะๆอะเนาะให้กำลังใจกันมากกว่าว่าแบบเหมือนหนูว่ามารู้ทีหลังว่าพี่ใหม่เขาปิดไปแป๊บนึงก็เลยเหมือนแบบถามว่าแม่โอเคไหมพี่ใหม่โอเคไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะคนที่มาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่อะค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะเป็นพี่น้องกันแล้วเฟิร์นว่าในขอบเขตของการที่เราแบบสนิทกันหรือแสดงออกอะเฟิร์นว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่มันพอดีนะคะแล้วแปลกเนาะพี่การที่เราโดนกระทำเรากลับต้องเป็นคนแข็งแรงเองทราบค่ะเราก็คุยกันค่ะก็เห็นค่ะ อ่ะก็
ได้เห็นดราม่าแล้วเนาะ
คือ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเราก็มีการให้กำลังใจกันค่ะก็อย่างที่บอกว่าเรามีผู้จัดการคนเดียวกันแล้วเราก็สนิทกันนะคะก็จะมีการแบบพูดคุยให้กำลังใจอะไรเงี้ยจริงๆตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพี่ใหม่เนี่ยมีการแบบปิด account ไปแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าคงไม่มีใครรู้สึกดีหรอกค่ะถ้าเกิดว่าโดนแบบคนมาว่าเยอะๆเยอะๆอะเนาะแล้วก็หนูคงพูดแทนพี่ใหม่ได้ไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่า พี่ใหม่เขาเป็นคนที่ เจอกับเรื่องนี้โดยตรงแต่ในฐานะที่เราเป็นน้องสาวเขาอะค่ะเราก็มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันมากกว่าว่าแบบเหมือนหนูว่ามารู้ทีหลังว่าพี่ใหม่เขาปิดไปแป๊บนึงก็เลยเหมือนแบบถามว่าแม่โอเคไหมพี่ใหม่โอเคไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นค่ะ เอางี้หนูขอ พูดได้แค่ว่าหนูก็ไม่ทราบเจตนาของคนพิมพ์หรอกค่ะว่าเขาจะต้องการ อะไรยังไงหรือหนูก็ไม่รู้เนาะว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ก็ สิ่งที่เขาคิดก็คงเป็นความคิดของเขาที่อาจจะอยากมา ให้โดนใครสักคน <chuckles> หนูอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะที่เขาจะ ใช้อินเทอร์เน็ตในการแบบวิจารณ์เรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแบบผลกระทบ หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า สุดท้ายแล้ว ก็ คือจะอ่าน จะเสพหรืออะไรก็อยากให้แบบมีสติกับการแบบเสพโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นเรื่องที่ ต่อให้เรารณรงค์กี่รอบกี่รอบอันนี้เฟิร์นแบบพูดกว้างๆนะคะกับสิ่งที่เฟิร์นเห็นแล้วสิ่งที่เฟิร์นรู้สึกกับเรื่องนี้อะค่ะต่อให้เราพยายามรณรงค์กันกี่รอบว่า อย่าใช้ ไซเบอร์บูลลี่อะไรแบบเนี้ยค่ะแบบเวลาเราพิมพ์อะไรเราต้องแบบคิดถึงใจคนอื่นนะคะหนูก็เห็นรู้สึกว่ามันก็มีกลับมาเป็น loop เดิมที่หลายคนที่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อทำร้ายคนอื่นเหมือนกันหนูไม่ได้คุยแบบอะไรขนาดนั้นนะคะคือเพราะหนูมั่นใจว่าพี่ใหม่เขา เข้มแข็ง คือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกหรอกหนูว่าเนาะถ้ามีคนมาว่าพี่เยอะๆหนูว่าก็คงไม่มีใครแบบ <laughs> พี่เฉยๆใช่ไหมคะ อาจจะแบบโอเคได้เลยปิดหัวอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่า หนูว่าเขาอาจจะ มันพี่ใหม่ก็คงรู้สึกเสียใจอยู่แล้วอะค่ะนะคะแต่ว่าก็เขาก็ได้ใช้เวลาในการแบบไป เขาเรียกว่าอะไรไปพักละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แต่ซึ่งหนูอะเชื่อมั่นอยู่แล้วว่ายังไงพี่ใหม่ก็คือ เขาจะกลับมาได้ก็อาจจะมั้งคะหนูว่าเหมือนมองมาภายนอกคนก็อาจจะ คิดว่าเรามันแบบ queerbaiting หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆอะคนที่ มาตามเฟิร์นกับพี่ใหม่อะค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะเป็นพี่น้องกันแล้วเฟิร์นว่าในขอบเขตของการที่เราแบบสนิทกันหรือแสดงออกอะเฟิร์นว่ามันก็อยู่ในขอบเขตที่มันพอดีนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบ หลอกแฟนๆหรืออะไรทั้งนั้นนะคะคืออย่างงานแฟนมีตที่เราจัดขึ้นก็ตามเราก็จัดเพื่อให้แฟนคลับของทั้งพี่ใหม่และของเฟิร์นได้มาแบบ enjoy moment ดีๆด้วยกันและใครที่ไปงานแฟนมีตในวันนั้นนะคะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ได้เป็น moment แบบ <coughs> พยายามเป็นอย่างอื่นไปมากกว่าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาชีพเราอะค่ะมันเป็นคนที่อยู่ข้างหน้ากล้องเนาะเป็นอยู่ที่อยู่หน้าสื่ออะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเป็นอาชีพที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอนะคะซึ่งมันก็จริงอย่างที่พี่ฟิล์มบอกเราก็มีความคิดคล้ายๆกันว่าคนที่เขาไม่ชอบเราอะค่ะต่อให้เราทำดีให้ตายยังไงอะเขาก็เฉยๆอยู่ดีแต่วันไหนที่เราพลาดหรือวันไหนที่เราทำไม่ถูกใจเขาเขาก็พร้อมที่จะเหยียบเราซ้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้น หลายๆครั้งที่เจออะไรที่มันมากระทบจิตใจหรือว่าทำร้ายจิตใจเราอะค่ะมันไม่ใช่ว่าโอ้โฮเราแข็งแกร่งมากเราไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เราแค่ เลือกที่พยายามจะเข้าใจ มันนะคะแล้วก็แคร์คนที่รักเรามากกว่าแคร์แฟนคลับที่เขาคอยเป็นห่วงทะนุถนอมเราอะเราให้ค่าคุณค่ากับคนที่รักเรามากกว่าคนที่จะมา ทำร้ายจิตใจเราค่ะไม่งั้นแฟนๆหนูคงเสียใจเนาะที่เขาพยายามมอบความรักให้เราขนาดนี้แต่เราเลือกที่จะแบบหยิบคำพูดแย่ๆมาทำร้ายตัวเองแปลกเนาะพี่การที่เราโดนกระทำเรากลับต้องเป็นคนแข็งแรงเอง